สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่า ทุจ้าเลย ทุจ้าแล้วว่าอาบน้ำได้เอาไหม ให้ให้ทุจ้า นี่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 ทุจ้า ทุจ้าเห็นอะไรเห็นเป็นอยู่บ่ นี่นี่ นี่นี่นี่แม่ชีช้อนนี่นี่นี่ทุจ้า เออ เออมีปันหอยก่อน มาพบพ่อตอนเจ้าเศร้าตอนอาบน้ำเจ้าเศร้าพี่น้องเอ้ยว่าเถอะ ไหน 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหน ไหน ไหนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เริ่มดีแล้วอาบน้ำใหม่ เริ่มดีอยู่บ่ อีพ่อนะ อีพ่อนะ ใช่มอนกัน คนอยากค้านคนอยากใหญ่บ่ มาแล้วคนอยากไปบ่ เออเจ้าอยากไปแซงเจ้าอยากไปแซง บ่เบิ่งแมว สบายดีแล้วบ่ป้าลุงจัง เอฟ ซี นะสบายดีป้าลุง เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ป้าลุงนะไว้ ไปดีแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยับเอาอีกก่อน บ่เห็นขาซับ
กินข้าวแล้ว
เก่ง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 
ฮะ กินนะ กิน
เก่ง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 
เรื่องปัญหา
ให้ดอก ไหน ไป เริ่มดีป่าลุงเลย ตอนอาบน้ำใหม่นี่ แม่นบ่เฮ้ย เริ่มดีบ่เฮ้ย ฮะ เริ่มดีบ่ หายแล้ว ฮะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย กินข้าวน้ำมือหน้าผ้าบ่กินข้าวหน้าผ้าบ่ หน้าผ้ากินข้าวแล้วบ่ ใช่แล้ว
กินแล้วบ่วะ
มึงกัว เป็นระบอกกระมึงเนาะเนาะลูกเนาะ ป้าจ่อยขั้นชมพักเมี่ยงพี่น้องมาวัง มาเธอถามมาเป็นละบอไปเมืองบ้านเป็นละบอนะลูก อุ้ยบ่ลูก อุ้ย ไปลูกมาเชื่อลูกละ
ลูกเอ้ย ลูกเอ้ย
กินข้าวเด้อ
กินข้าวเลยลูกเด้อเด้อกินข้าวเลยลูกเด้อ พอกินข้าวกันเด้อ เด้อ
โดย โดย
กินข้าวกันเด้อ เฮ้ยอาบน้ำบ่ลูก
น้ำแล้วแล้ว
อาบน้ำเด้อบ่ เอ้ย เอ้ย บ่
แม่ได้สายกุ๊บมาแล้วแกเห็นสายกุ๊บ
อืมอืมอืม
ใส่ ใส่ลูกใส่ เอ้ย เอ้ย ว่า เอ้ย ฮ้อนบ่อีหล่าฮ้อนบ่แม่เปิดลมให้กันเด้อ เด้อ เอาละได้ใส่ชั่วโมงที่
เปิดลมเลย
อันติดมือวันหนูเอามาติด
จริง
ไอ้เด้อ สปีนบ่อนสปีนให้ป้าลุงเมืองบ่สิของให้ป้าลุงเมืองบ่ บ่ เอ้ยอีหล่าลูกแม่ อีหล่าลูกแม่นี่เก่งแท้เด้อันนี้ เก่งแท้เด้อันนี้ มาดอก มันยังไม่จิ้มเขียวไม่ใช่คือโดนกระจายแทน มาลูกละ ไม่จิ้มเขียวมาจะใช้โอ้ออกมาจากถุงอันนี้ ว้าย เนาะ อึบอึบ มันออกมาจากกระตาก กระตาเครื่องสำอางอีหล่านี้อันนี้บ่ลูกบ่ บ่
อย่างเงี้ย เนาะ
น้องไม่อันโตนั่นน่ะกันหายยายอ้วนเอาไปแกงนะ กันเอาไว้แต่โตกันทุบเมื่อคืนนี้ มันบ่มีอย่านางแกง อีพอชื่อแต่หน่อไม้เนาะชื่อมาใช่หมูชื่อยานางเนาะ เนาะ
มันจืดอ่ะ
ก็เลยโทรถามมีตู้เนาะมีตู้ไปป่าไปลงจ้ะเอายานางมาจ้ะ มาลูกนะ อุ้ยอีพอนี่เนาะ
ลองเลย
ใช่ลูก อุ้ยอุ้ยอีหลาไอ้สะ อีหลาไอ้สะกี่แกงหน่อไม้บ่ บ่ลูก บ่ อุ้ย อันแป้งทามหาหิงนะปริแป้งทาแป้งอะไรมันเนี่ยมันติดเป็นคราบ จะมาหมักเปิดเท่ๆ บ่ เพิ่นบ่มักเสื้อเสื้อแบบว่าคับๆพี่น้องเนาะเสื้อผู้ดีโตเพิ่นน่ะเพิ่นบ่มักใส่แล้วเพิ่นให้ ต้องใส่ดวมๆเพิ่นดึงได้ แม่นบ่ แม่นบ่เฮ้ย บ่ ผู้
ลองหมา
บ่ได้อยู่หรอกมันอยู่บ้านนอนน่ะรุดไปทุกที่แล้วผู้ ผู้ ปานจุดจี้เอาชื่อๆอันนี้บ่ บ่
เราว่ามันหลาย
ล่วงหน่อไม้บ่อันนี้นะ ฮะ
เนาะ นอนเล่นกล้องเลย อยากนอนเล่นกล้องบ่
ยัง อ่าจะไปย่อตีนนั่นนั่นบาทนี่ เฮ็ดแล้วบาทนี่เฮ็ดปลาลูกเมืองคักแล้วบาท เอาไม่ใช่
มาตัว
หมดแล้ว นี่คืออันนั้นแทนนะ บ่ เบิ้ง อืมใส่หมอนมาไล่ดอก ของคนสิไป ดุดอย่างเดียว มาละ
มันก็ลงมาสว่าง
โชพุง
ก็ลงสว่างงาน
ไม่ว่าง
ไม่เปลี่ยน
เห็นไหม
แข็ง
เนาะ
ไม่รู้ไม่เลย
มาละ อ่าแหนมป่าลุงบ่อน
อะไร เนาะ
สะแหละ <laughs> ติ สะแหละ
แล้วก็วัน
มาละ
หมด
แล้วก็
เขาเก้าเนี่ยกันมาเขาเก้าผสมกับเขาใหม่เขาใหม่มันแข็ง
ไม่แข็ง
แจงนะลูกเนาะเขามีตู้เนาะ เอ้ยบอกมีตู้เอาข้าวพันสิบเอ็ดเด้อมาให้เฮาซะเนาะ บอกมีตู้เด้อ เด้อ เด้ออีหล่าปากไล่เด้อเด้อ เด้อ บอกมีตู้เอาข้าวพันสิบเอ็ดให้เฮาเลยเด้อ เด้อ ข้าวพันสิบเอ็ดเนี่ยอ่อน มีตู้บ่มาเนาะหมู่นี้บ่อื่นยันปลาลออยู่บ่อื่น
เดินมาแบบนี้เนาะ
เฮ้ย ว้ายนอนดินเดียวบะนี่
ครีมบอก ไปซื้อครีมมาเลย
มาเลย เออบ่ เออ เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดหยังอันนี้คือเหยียดคะเนี้ยคะเนี้ยคักแท้อันนี้ออกกำลังกายบ่อันนี้ บ่ มาเลย เล่นโยคะบ่ บ่ โห โหอ้าดีใจได้โชว์พุงบ่นี่ โอ้ยปิดแม่นแน่ลูกเอ้ยปิดแม่นแน่ปิดแม่นแน่ โห ยิงพระ โชว์พุงคักแท้ เบิ่งเบิ่งแม่มันหมุนหมอนอ่ะ เฮ้ย โชว์แต่พุงยามใดก็ได้ นี่ดึงดึงส่งนี่ขึ้นดึงส่งนี่ดึงส่งนี่ขึ้นรถดึงขึ้นส่งนะ เอ๊ะแม่จ่อยคือคัดคอแท้ ว่า คอตกหมอนว่าคือคือสิเจ็บๆจ้ะ เฮ้ย เฮ้ยนอนแบบเพิ่นสัมเพิ่นได้มึงนึกมึง ใช่เด้อใช่อีหล่ามึงยัง อ๋ออีหล่ามึงยัง มาเลย อ๋ออีหล่ามึงยัง อ๋อ หืม ฮะฮะฮะเปิดอีกแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิเมียนเมียนมามึง อาเจียน อาเจียน เฮ้ย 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 ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นยังขาหน่อย ขาหน่อยเห็นยัง อ่ะ ออกกำลังกายอ่ะ อ่ะ ออกกำลังกายลดพุงว่ะ ว่ะยกขาบ่ มาละ ฮะ พูด อยากคะเนี้ยคะเนี้ยว่ะ รัดขาให้ให้ชื่อว่ะโอ้ โอ้ เฮ้ย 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 เอ้ยจัดเพิ่นแหละ เพิ่นนอนอิ่มนะแบบนี้พี่น้องเลย สำนอนว่าอิ่มนั้น อย่าไปหยอกเพิ่นก็ได้บดินน้ำเนาะงอแง เอาละ จำนอนอิ่มเนี่ยก็ อารมณ์ดีบ่
คนหลายว่ามัน
อ่า ข้าวคนนึงเหรอ เมื่อวานบ่ฝนตกเมื่อคืนบ่
มา
งานนี่ก็ตกแห้งเติบนะ ใช้ดุ ไถ เอ้ย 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 แดดออกแล้วบัดนี้ฮ้อนคักปัญญังมื้อนี้ ว่ะ ฮ้อนปัญญัง มาละ
แนมนี่บ่ เหรอ แนมแนมนี่ เอ้ย แนมก็
<laughs> แนมหาหน้าพาไป เอ้ย
อืม
ใช่แล้ว ก็นิดหน่อยนี่นะยิ้มให้กันดีกว่า ยิ้มให้แม่ดีกว่าตื่นมายังไม่เห็นยิ้มอยู่นี่ ยิ้มให้แม่ดีกว่า
มา รู้ป่ะ
ดิ่นเลย อ่ะ อย่าแล่นยังดุ อ่ะอย่าเมืองยัง เฮ้ย เอ้ย เอ้ย
มันแนมก็
แนวกล้องคักแต่ดึกละ อ่ะ บ่
หับตาเนี่ย
กล้องไม่จ่อยเป็นยังคือแนมคักแท้ บ่ เห็นบ่าแม่จ่อยถ่ายกะ บ่สิเป็นนางแบบบ่จิกกล้องคักแท้นี่บ่ บ่
แนมเลย
หุ่นสิได้นางแบบอยู่บ่หุ่นนี่ ฮะ ฮะ
อืม
ใช่เด้อ ใช่ ใช่ เฮ้ย
เอาดึงเอา เอาดึงเอา ดึงเอา
อังเกอร์ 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 อะไร อังเกอร์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ผู้ งูเห่าวะนี่งูเห่าวะนี่แข้งนี่บ่ ผู้ บ่ บ่ โอ้ยสัตว์เพลิน มาเลย เฮ้ย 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 ใช่เด้อ ใช่ อาจจะมาแนมโทรศัพท์แม่คักแท้ลูกละ บ่ เห็นบ้านแม่จ่อยถ่ายคลิปกะ แนมอยู่บ่ลูก บ่เอ้ย เออ เอ้ย เออ เอ้ย เอ้ย วาย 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 ไถ ไถ อ้าว เนี่ยมันคักแท้ บ่ เจ็ดโทรศัพท์แม่งามบ่ สีน้ำเงินนี่บ่ บ่ อือ อือติด เฮ้ย เฮ้ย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 ขี่จักรยานย่อยๆขี่จักรยานย่อยๆย่อยๆย่อยๆอยู่นี่บ่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เบิ่งแม่ยับให้เบิ่งเจ็บนั่นให้เบิ่ง เบิ่งยับขึ้นอีกอือ ยับขึ้นอีก อือ เดี๋ยวลุดลงมาอีกนี่ บ่ หมูตุ้ยวะนี่ ฮะ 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 บ่ สำนอนน่ะอย่าคิดป้าปุกน่ะได้สิตื่นนะบ่ ป้าบัวมาปลุกมื้อแต่เช้าโหป้าตัวนะ กะบ่ตื่นบ่ดอก จำเวลาข่อยนอนเนี่ยจะกวนเหรอ มาเด้อ จำข่อยตื่นนะจึงดิ้น มาเด้อ เบิ่ง เบิ่ง ยับอีก ไว้ไว้ไว้สิลุกบ่บัดนี้สิลุกบ่บัดนี้ มาเด้อ เอ้ย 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 ใช่ อยากลุกแล้วบัดนี้อยากลุกแล้วบัด
อืม
ใช่พอได้พอได้
อืม
ให้พอไปให้พอไป พอเอ้ยจ้ะ ให้พอไป
ว้าย เออ
อ่าอ่าแมวออกให้
เดี๋ยวจะไม่ได้เนี่ย
อ่ะ เดือน ถ่ายเย็นน้ำหายไม่ใช่ เอาป้านนะเอ้ยสิกินนะ เอาละ แม่ไปกินข้าวกันเด้อเสด็จเด้อ
ไปนอนหา
เด้อ
เดี๋ยวนอนหา
โอ้จิให้แล้วว่าบัดนี้นะ กันจะไปกินข้าวแล้วบัดนี้นะเด้อ เด้อแม่ก็หิวเด้ออีหล่ากินแต่นมแหละ แม่ก็หิวข้าวคือกันแล้วแม่ก็ เด้อ เด้อ โอ้ยค่อยๆห้องแน่ แสบหูเด้ เฮ้ย ฉันคือห้องดังแท้คนน้อยๆนี่ ว่า ว่า ฮะ ฮะ คนน้อยๆนี่คือห้องดังแท้ เจี๊ยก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 บ่นี่ว่า ไก่ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกบ่นี่ฮะ ฮะ เออ บ่ เอ้ย เอ้ย บ่ บ่ กิ้งไปทุกที่พูนพูนพูนย้ำอีกแน่ ย้ำอีกแน่ตกนะตกนะ เจียน เจียน ยิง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 หึนเลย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 คนน้อยๆนี่หึนเลย ว่า ฮะ
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
นั่นนั่นเฮ้ยสัญญาณเตือนนะเฮ้ย สัญญาณเตือนนะเฮ้ย เดือนละพ้นจีง่วงนะเฮ้ย หืม เบิ่งแม่หอมพุ่งก็ได้ โอเค จ้ะ แม่กินข้าวกันเด้อ เด้อ
เห็นไหม
เด้อ
เห็นไหมนี่
เด้อ
แนม
โอเคป้าลุงเอ้ยสิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อไปกินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เจียไปนอนดินอยู่นี่แหละเกินเด้อแม่ไปกินข้าวกันเด้อ ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วก้าวก็มาสบายดี สบายดีป้าลุงก่อนไป สบายดีก่อน เฮ้ย มานะสบายดีครับแท้นี่สบายดีครับแท้